เริ่มกันดีกว่านะคะ เมื่อวานเราถึงข้อ 14 กันนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 15 จึ๊บจึ๊บการยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ จะเป็นวัฒนธรรมประเภทใด แต่ละประเภทเคยได้ยินกันบ้างไหมลูก
นิดนึงแล้วก็ลืมแล้วครับ
นิดนึงนี่คือได้ยินอะไร
ได้ยินคำพวกนี้ครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะ แล้วมันคืออะไร
จำไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะงั้นตอบมาก่อนให้ตอบมาก่อน เดี๋ยวค่อยอธิบายดีกว่า
เฮลคนฉลาดที่คอยตอบทุกข้อมาตอบเซ่
<laughs> นี่คืออะไรเนี่ย ต้องการเรียกร้องให้มีคนมาตอบแทนเราเหรอครูตัดข้อ 4 ออกให้ 1 2 หรือ 3 นี่นะ
เขาบอกตอบสองอ่ะ
ตอบ2 เชื่อเพื่อนไหม
เชื่อกันเลยเชื่อกัน
นี่ก็ได้ด้วย
เฮ้ยมีคนตอบหนึ่ง
มี 2มี 1เอาแล้ว เสียงเริ่มแตกนะคะนี้ ไม่สามัคคีกันแล้วเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวผมบอกการเกิดของธงชาติเอาพูดมาเลยดีกว่าไม่ต้องพิมพ์ จัดมาเลย
จัดมาเลยใช่ไหม มี2เพิ่มมา มีใครตอบ 3ไหม
เสียงสดมากเสียงสดมากอาจจะไม่ได้แปลว่าถูกก็ได้
นี่ยังไง เราก็มีบทเรียนกันหมดแล้วนี่
<laughs>
<laughs> ถูกยกห้องเนี่ย อันนี้บ่อย อันนี้ชื่นชมนะคะ แต่ผิดยกห้องก็มีบ้างนิดนึงนะคะ อ๋อ คนอื่นนี่ยังไม่ตอบพิมพ์มาปุ๊บก็ได้ ลองเดาดู ลองเดาดู ทำไมวันนี้เงียบเหงากันจังเลย อันไหนพิมพ์มาหน่อยเร็วแล้ว ขออีกสัก2คนนะลูกนะ มี2เพิ่มมาจ้า
ใครจะรู้อาจจะตอบสามเลยก็ได้
มา ก็ไม่แน่นะธงชาติมันจะเป็นวัตถุอ่ะ มี2เพิ่มมา โอเค แสดงว่าส่วนใหญ่ตอบ2นะคะ นั่นคือคติธรรมมีตอบ1บ้าง สรุปคะแนนตอบข้อไหนเนี่ย
ไม่ตอบครับ
ตอบมา เดามาข้อนึง
เอาตามเพื่อนครับสอง
เชื่อเสียงส่วนใหญ่นะคะนั่นคือ2นะคะ อะไรนะลูกการเกิดเคารพธงชาติเกิดขึ้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะเพราะสมัยนั้นนะคะเกิดการชาตินิยมและทำให้ใครไม่ยืนตรงเนี่ยก็จะผิดกฎหมายด้วยนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะน้องเอ แต่จะถูกหรือเปล่ากับข้อนี้นะคะ มาดูกันคำนี้ข้อนี้มีคนถูกแน่นอน1คน น่าจะ1คนหรือว่าเหมือนครูเห็นตอบมาหนึ่งคนหนึ่งใช่ไหมนั่นคือ
เอ้ย
ตอบข้อ1สหธรรมค่ะ นี่ก็คนที่ตอบถูกด้วยนะ ส่วนที่เหลือนะลูกนะเปลี่ยนเป็นข้อ1นะลูกนะเราจะใหม่นะคะไม่เป็นไรนะคะ เก่งมากเก่งมากลูกนี่น้องซันเดย์ตอบถูกเยี่ยมมากเลยลูก โอเคนะคะมาดูกันแต่ละอันมันคืออะไรบ้างลูก สหธรรมสหธรรมคือเกี่ยวกับสหนี่คืออะไรคนหมู่เยอะหรือหมู่น้อย
เยอะแหละมั้ง
สหประชาชาติอย่างเงี้ย คนเดียวปะ
ไม่
ไม่ใช่ไหมเพราะนั้นสหธรรมเกี่ยวกับส่วนรวมนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับส่วนรวม ในที่นี้มันควรจะงงเคารพธงและเคารพธงชาติเกี่ยวกับส่วนรวมนะคะก็คือ พูดง่ายคือทุกคนเป็น เขาเรียกอะไรเนี่ย อธิบายว่าเป็นการเคารพ ชาติคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ คือเหมือนนับเป็นการปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างเงี้ย นะคะ
อ่า
อันนี้ ตอบสหธรรมนะมาดูกันแต่ละอันคติธรรมชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคติธรรมมันเกี่ยวกับอะไรแน่นอน
เกี่ยวกับคติธรรม
ค่ะ อันนี้อ่านหรือว่าแปลให้ฟัง
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านนะคะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตต่างๆลูกการใช้ชีวิตนะคะ เช่นเราต้องเป็นคนดีเราต้องเป็นคนซื่อสัตย์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะจ๊ะ ต่อมาที่วัตถุธรรมแน่นอนเกี่ยวกับวัตถุแน่นอนนะคะพวกเครื่องมืออาวุธอะไรอย่างเงี้ยลูก
โอ้ย
สิ่งของเงี้ยค่ะเครื่องมือสิ่งของ แล้วเนติธรรม ซันเดย์เนติธรรมคืออะไรลูก หรือเพื่อนคนอื่นก็ได้นะใครตอบได้เนติธรรมเกี่ยวกับอะไร เงียบจัง <laughs> โอเคเนติธรรมนะคะคือเกี่ยวกับกฎหมายนะลูกนะ อันนี้ก็คือประเภทของวัฒนธรรมนะคะ โอเคนะลูกนะ ใครจดเสร็จแล้วจ้า กดตัว A มาให้ครูหน่อยค่ะ
เอ
โอเค ใครยังไม่เสร็จนะคะ กดตัว วงเล็บมาให้ครูหน่อยค่ะ ยากไปอีก โอเค ขออีกสัก2คน ค่ะ A แล้วครูจะผ่านแล้วนะจ๊ะ
เคารพธงชาตินี่คือ ถ้าเกิดใครไม่เคารพธงชาติไปตบเขาได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ แต่ลองเขาตบคืนแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไร คือในสมัยนี้มันไม่ได้เป็นกฎหมายแล้วไง ถูกไหม ก็คือใครไม่ยืนก็ได้ แต่แค่จะโดนแบบ โดนคนอื่นมองนิดนึง เอ้ย ทำไมไม่ยืนอะไรอย่างเงี้ย นะ จ้ะ อ่ะ โอเคนะคะ เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเสร็จแล้ว งั้นครูผ่านนะ ต่อมาค่ะ
ผิดกฎหมายในที่นี้คือการครับมีคนให้ข้อมูล
ใช่ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถูกต้องนะคะ อ่ะ โอเค มาต่อประเพณีและกับภูมิภาคใดนะคะ ไม่สัมพันธ์กันนะคะ กลัวทุกคนบอกว่ามันคือประเพณีอะไรไม่รู้จัก ครูได้ไปหาภาพประกอบมาให้นะคะ ภาพประกอบนะคะ ประกอบค่ะ ปล่อยผ่านครูไปนะคะ
ตายแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเรียนสังคมแล้วทำให้ความรู้รอบตัวผมน้อยน้อย
เฮ้ย มันต้องเยอะขึ้นไง มันเยอะขึ้น อ่ะ มีเพื่อนทยอยตอบแล้วลูก มี3มา มี2มาจ้ะ ลืมตัดเลยใช่ป่ะ อ่ะ ตัดให้ ตัดให้ ข้อนี้ตัดข้อ4ออกให้จ้ะ ไม่1ก็2 ไม่ก็3นะจ๊ะ
สัมพันธ์กันไหมถูกต้องเลยนะ
ไม่ถูกต้องนะ ตอบข้อ1ไหม เพราะยังไม่มีเพื่อนตอบ
ไม่ ถูกต้องนะ
จ้ะ
ไม่ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้
แบบนึกว่าอ่านว่าไม่ถูกต้องอ่านว่าไม่
ไม่ถูกต้องสามแล้วกันครับสาม
เอาเป็น3นะคะ เสียงส่วนใหญ่ตอบมาว่า3นะคะ มีคนนึงตอบว่า2นะคะ
ไม่ได้ดีต่อ
มีใครตอบอีกสักคนไหมลูก มีขอคนตอบอีกสักคนหนึ่งสิคะ ตอบ3กันมาเป็นเสียงส่วนใหญ่ จะดูสิ ฮะ ผมพิมพ์ผิด อ้าว ตกลงไม่ตอบ2แล้วเหรอลูก
เขาพิมพ์ผิดหรือว่าเขาแกล้ง
คือยังไงลูกก๊อฟ สรุปผมจะตอบอะไรครับ สตีเฟนตอบ3มา โอ้ สวัสดีสตีเฟน สวัสดีค่ะ ล็อกก๊อฟอีกคนหนึ่ง ตกลงผมไม่ตอบอะไรครับ ตกลงตอบ 3ละ
ค่ะ
ไม่เอา2ละ ชื่อเพื่อนอะสิเราอ่ะ <laughs> เอ๊ะ มีไม่รู้จักเลยด้วย อ่ะ คำตอบข้อนี้นะคะ โอเค ถูกต้อง เก่งมากค่ะทุกคน สุดยอดเลย ประเพณี
เขาพิมพ์ผิดหรือเขาแกงครับ
แกงใครแกงครู
ไม่ใช่เขาบอกว่า16ต้องตอบสองเพราะต้องเป็นอีสาน
อ๋อ โอเค อ่ะ แกงค่ะค่ะค่ะ
อร่อยไหมคะ
รักกันจังเลยอ่ะ อ่ะโอเคมา บุญบั้งไฟนะคะเป็นของตะวันออกเฉียงเหนืออยู่แล้ว ใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักประเพณีบุญบั้งไฟบ้างเขาทำเพื่ออะไรประเพณีนี้
เห็นเรื่องชื่อมากเพราะออกข้อสอบบ่อย
เรียกฝนค่ะ
อ่ะใช่เหมือนเพื่อขอฝนถูกต้องนะคะมีเพื่อนตอบมาได้ยินอยู่นะคะเพื่อขอฝนถูกต้องเลยเก่งมากลูก นะคะเป็นการบูชาขอจบนะขอฝนนะคะ ส่วนข้อหนึ่งอะคะประเพณียี่